สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพ.พัฒนาประจำวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สายงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี FM 88.75 MHz และ AM 1512 กิโลเฮิรตซ์ครับวันนี้มาติดตามการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 สายงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำปีงบประมาณ 2568 ครับ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ครับไปที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สง่าพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยกลุ่มหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สง่าพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้การต้อนรับพลตรีพิสุทธิ์มณฑานุชรองเสนาธิการทหารหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและคณะเนื่องในโอกาสเดินทางมาตรวจติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2568 ประกอบด้วยงานก่อสร้างเส้นทางคมนาคมงานจัดหาน้ำกินน้ำใช้งานพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนและงานเกษตรผสมผสานตามแนวทางพัฒนาสิทธิพอเพียงเพื่อการปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยณพื้นที่ของอำเภอทองผาภูมิอำเภอด่านมะขามเตี้ยอำเภอไทรโยคและอำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ไปต่อที่ผลของการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 สง่าพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 สง่าพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จากกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่างชอพัฒนาของหน่วยนะครับในการเข้าไปปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2568 เป็นงานขุดลอกลำน้ำงานขุดลอกดินกรรถขุดตักความยาว 6,200 เมตรปริมาตรดินไม่น้อยกว่า 79,260 ลูกบาศก์เมตรเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งอุทกภัยและแหล่งน้ำในการเกษตรให้กับประชาชนซึ่งผลของการปฏิบัติงาน 50% ครับณบ้านวังบุญหมู่ที่ 3 ดอนไผ่เขียวอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี และทั้งหมดนี้นะครับเป็นข่าวประจำวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ในรายการนทพ.พัฒนาครับวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามผลการปฏิบัติงานของสง่าพัฒนาภาค 1 และหน่วยขึ้นตรงสง่าพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ